ใส่ปลาแดก
<laughs> สวัสดีทุกคน เดี๋ยวป้าเซสิพาไปกินส้มมักม่วง แต่อยู่ใต้ต้นม่วงเนาะ เดี๋ยวมาเฮาเฮามาปิดเอามักม่วงซะก่อน <laughs> มักม่วงกับบ่ได้อยู่ไกลเด้ออยู่ในป่าซ่านนี่เองเนาะ อยู่ป่าข้างครัวนี่เอง มีแต่มะใหญ่ๆ เป็นหลายๆ
กินเลยเป็นหยังล่ะ กินเลยเป็นหยังล่ะ กิน
<laughs> เฮ้ยเอาเข้ามาหลายพุ่นน่ะ ทางในอีกนี่ เห็นบ่เห็นบ่
อืม
มีแต่หมากใหญ่ๆเนาะพุ่นน่ะโอ้ อยู่บ่อนมีแล้วบ่ยากเนาะ แบบแต่ว่ายามบ่มีนี่ยากยากหาซื้อใส่ก็บ่มีแบบคืออยู่บ้านมันสิหายากมักม่วงแบบนี้ เห็นแต่เพิ่นโพสต์ขายในเฟซแต่ว่ามันก็แพงเนาะโลละห้าหกสิบแล้วก็ยากยาก แต่ว่าอยู่นี่หันมี <laughs> แต่ว่าบ่ยาก
ไปไปไป
เอาเอาบ่เอามานี่บ่
ลบร้อนลบร้อน
เอ้ย
ลบร้อน
อืมดอกมันเต็นใส่พ่อบ่มาหนึ่ง
ลบร้อน
เอาอีกเนาะ ว้า
ไปฮ้อนครับเพิ่นว่ามันฮ้อนมันสิพาไปกินไตห่มบักม่วงอีก
มีอย่าง พาไปกินอยู่
เอาบักม่วงเจ้าของได้บ่แม่นบักม่วงผู้อื่น
ไตโฮมบักม่วง ล้างก่อนมันมีอย่างเด็ด
นี่ล่ะเรือนครัวเพิ่นเรือนครัวเมืองไทยกับเมืองลาว
เฮือนครัวเมืองไทยกับเมืองลาวมีความแตกต่างกันหลาย เฮือนครัวอยู่ลาวเป็นเฮือนครัวแบบ กับบ่แม่นว่าอยู่ลาวดอกก็อยู่เฮือนข่อยหั่นแหละเนาะ <laughs> ถ้าเฮือนผู้เพิ่นเพิ่นมีกะ กะสิดีแน่เนาะผู้เพิ่นมีเพิ่นรวยเพิ่นก็เฮ็ดดี แต่ว่าเฮายังบ่มีก็เลยแบบ เออ เป็นเฮือนครัวสมัยโบราณไปก่อน มีเงินจังสิได้ เฮ็ดเฮือนครัวใหม่ วิ่งใหญ่
เกลือแล้วตัวนี้
ยังบ่เก้ บิดมาใหม่ๆหนึ่งก็สิว่าเก้
สดๆเลยสดๆ
สดๆจากต้น
เฮ้ย ง่วงนอนเลยแก่แก่แดดครับง่วงนอนเมื่อคืนพากันไปเมืองหนังเด็ก
ไปเบิ่งหมอลำเออไปเบิ่งหนัง
ไปเมืองหนัง แก่แดดฮ้อนบาดนี้ หนีฮ้อนหลบฮ้อนอยู่ในเรือนก็ฮ้อน
ฮ้อน
แต่ว่านอกทุ่งมันสิฮ้อนบ่ ก็บ่ทุ่งปานใดครับออกไปจักหน่อย ไป
โอ้ยหมากม่วงเยอะ
ฮะ
อ่าเนี่ยเออ
อันนี้เลยวะ
อ่าหมากม่วง หมากม่วงอันนี้มันเซฟได้มันเป็นหมากม่วงแก้วเลย
มะม่วงแก้วมะม่วงกระโดนตัวนี้
อืม อืมไป
ก็พอได้กินอยู่ครับบักม่วง
จับแหล่นเลย <laughs> โอ้ยบอกฮู้เนาะว่าอยู่นี่มีเนาะ
เออก็ของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงดอกเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้เอากินโลด
ไปไปไปกินส้มกันดีกว่า
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่แดดอยู่เมืองไทย
ฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนแบบ แดดบ่มีต้นไม้เลยนะ มาอยู่ไทยอุกใจบ่มีกวนหน่อไม้พี่น้อง <laughs>
หาอยากหากินตามอาหารตามธรรมชาตินี่อยากหายากเดะ
อยู่บ้านกลางคืน เพิ่นก็สิพากันแบบค่ำมาหั้นเนาะ เพิ่นก็สิพากันแบบไปการเขียดการจะนาย
อืม
ว่ากลางเว็นก็ตื่นแต่ดึกๆก็เข้าป่าหาหน่อไม้บางคนก็อืมเอาอันเสียม เอาเสียมเอาก็เอาน้ำเอาข้าวใส่กระเป๋าเนาะไปหาหน่อไม้แหย่ไข่มดแดงนำแล้วก็เอาแปงใส่แหย่ไข่มดแดงโอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆ
เอาง่ายๆคือหากินเอง อยู่นี่อยู่เมืองไทยนี่หาแต่เงินซื้อกิน
แม่น ซื้อกินแพงซื้อกินมันก็มีแต่ไข่น้อยๆเนาะไข่ใหญ่บ่มี
เออซื้ออยู่ตลาดไปมองเบิ่งตลาดเอ้ยบ่กล้าซื้อกิน
แม่นมันแพงแรง
แพงแล้วก็บ่งามพร้อมไข่น้อยๆบ่คืออยู่เมืองลาวเมืองลาวนี่
ไปอั่นยามนี้ก็ตามห้วยห้องคลองบึงก็มีน้ำไปหากินข้าวป่าแหมแกงหน่อไม้หาปลา
ก็พอได้กิน
แม่นพอได้กิน มันดินมันก็ชุ่มเด้มันบ่ร้อนเด้อยู่แถวป่า
คิดว่าแดดนี่ร้อนส่ำกันบ่
ก็สิส่ำๆกันอยู่แต่ว่ามันสิมีต้นไม้หลาย
อืม
ต้นไม้หลายมันอยู่ได้แล้วมันเย็นเนาะต้นไม้หลาย แต่ว่าอยู่เมืองไทยมันบ่มีต้นไม้เขาว่าเรือนไผก็มีแต่ติดแอร์ติดแอร์เนาะไผก็อยู่แต่ในบ้านในเรือน
แม่น นี่ขนาดบ้านนอกเด้ครับบ้านผมนี่อยู่ยังเป็นถือว่าบ้านนอกอยู่นอกจากตัวเมืองแต่ว่าบ้านทุกหลังคาเรือนนี่มีแอร์มีแอร์ทุกหลัง
อืม อยู่อั่น
ถ้าเมืองถ้าเมืองหนานั่นน่ะหน้าร้อนน่ะหน้าร้อนนี่คืออยู่บ่ได้เลยล่ะแล้วก็สิมีน้ำน้ำหดหลังคาอีก
อืม อืม
เพื่อสิให้มันเย็นเออ
อยู่อยู่แถวลาวแบบแถวเอ้อก็มันก็บ่แม่นในเมืองเนาะเออมันก็บ่แม่นอันนั้นหั้นน่ะไผก็แบบร้อนอิหยังเขาก็แบบเฮ็ดเตียงเฮ็ดอิหยังนั่งอยู่แถวต้นไม้
อืมก็นั่งในร่มไม้แบบนี้ก็ถือว่าเย็นแล้ว
เย็นแล้วก็อยู่หลายคนเนาะเขามักกินส้มกินแซวกินแบบแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งหยังนะหลายๆคนมากินซุมกัน มันก็อยู่ได้มันก็ม่วน อันนี้แบบมันบ่มักซุมแซวกันเนาะ
บ่แล้วเนาะเพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันเนาะ
อยู่แบบอยู่เรือนไผเรือนมันเรือนไผก็ติดแอร์หมด
เออคือเว้าง่ายๆคือเข้าเข้าเรือนแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ถ้าอยู่เมืองลาวถ้าคือถ้าร้อนร้อนก็คือพากันไปหาจับกลุ่มกัน
แม่นเราก็
จับกลุ่มกันกินนั่นกินนี่
กินเบียร์ <laughs>
<laughs> กินส้มแก้ร้อนจั่งซี้
ตอนเช้าจะหาหน่อไม้มาแกงตำบักหุ่ง
อืม
กินแกงหน่อไม้อิ่มแล้วก็หาน้ำมารองคอว่ะ
อืมงามยังบัดนี้
น้ำเบียร์ <laughs> ลง
ลมมีบ่ลมแบบเนี้ยลมหัวกุดแบบนี้มีบ่
มี แล้วเวลามันลมมามันลมมาพร้อมกับความร้อนนำเนาะ
ลมร้อน มีลมอยู่แต่ว่าลมร้อน
แม่นลมแต่ว่ามันร้อน ลมพัดมาพร้อมกับความร้อนปลายแดดนะ
อืม
ต้นไม้มันบ่หลายแบบนี้แหละ
อยู่เมืองไทยกับเมืองลาวครับ แตกต่างกัน
แล้วแบบอีหยังถงบ่มีต้นไม้ ต้นไม้มีกับต้นไม้ชนิดเดียวใบห่างๆซะต้นวิก
อืม ไส
ต้นวิกว่ะ
ต้นวิก
ต้นวิก <laughs> ว่า
ต้นยูคา <laughs> เมืองเดียวลองลองลองทำท่าออกไปเดี่ยบางดูไปได้บ่ฮ้อนบ่
ร้อน
โอ้ย นี่ล่ะทางไปนาอยู่บ้านเมืองไทยก็สิประมาณนี้ล่ะ นี่ทางไปนาเด้นี่อย่าสิว่าทางไปหมู่บ้านเด้
โอ้ยทางไปหน้าบ้านข้อย <laughs> มีแต่นั่นแล้วควายแล้ว ตีนควายย่างตีนงัวย่าง
อืม
อืม
เดี๋ยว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 หน้าฝนก็สิไคอยู่ดอกหน้าใส่เบ็ดก็สิใส่อยู่ก็สิ
ร้อน แบบ แต่ว่าบัดยามมันนั่นเนาะยามฝนน่ะเนาะป่ามันหลายเนาะอุดมสมบูรณ์
แถวนี้เด้อ อืม
ป่าห้วยหั้นนะ
อืม ก็มีอยู่
อืม แต่ว่ายามยามนี้ผัดแล้งแรง
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าให้เพิ่นพาไปเลาะตลาด
ยายสิพาไปเลาะตลาด
อืมเพราะว่า
ไปเบิ่งอัน
เพราะว่ามาอยู่นี่ก็คือว่าแหละครับ
ความ
แต่ก่อนขับรถก็ มันมันมีเหตุจำเป็น น้องผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเสียก็เลยบ่มีผู้อยู่บ้าน เออก็เลยมาขายรถขายกับข้าวรถพุ่มพวง ตื่นแต่
ตื่นแต่สองโมง
ตีสองโมงกว่า ไปเลาะไปตลาดบัดนี้ก็มาเลาะขายตามหมู่บ้าน กว่าสิได้เข้าบ้าน
เที่ยง
ไปลาวก็สิได้ไปอยู่ประมาณ เดือนละเทื่อสองเทื่อเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าถ้ามีจังหวะมีโอกาสก็สิพาเขาไปเล่นลาวอีกอยู่ ไปเล่นไปเลาะอยู่เมืองลาวแต่ว่ารอบหน้าวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบ่สิเขาไปจำพาสปอร์ตพอ
แม่น มันเพราะมันมันอันกงกันกับงานทาน
อืมก็สิ
ทานเมืองเก่า
สิพาไปเลยใจไข่มดแดงสิพาไปแหย่ไข่มดแดง
<laughs> อยากกินไข่มดแดง
แต่เมื่อมีเวลาว่างมีเวลาว่างสิพาไปแหย่ไข่มดแดงอยู่เมืองลาวครับ เพราะอยู่เมืองไทยมันหากินยากแฮงพวกอาหารธรรมชาตินี่ เนี่ยครับไข่กับข้าวแบบนี้
แม่นไข่มดแดงแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดอันเห็ดขอนเห็ดขอนอ่อน
อืม
แกงกะทิ
ฝากติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับ อากาศเมืองไทยกับเมืองลาวแตกต่างแฮงอยู่ในบ้านนี่เพิ่นเด้เมืองบ้านมันสิมีสปริงเกอร์เด้ ต่อไปเรียบร้อยแล้วน้องเคยเพิ่นเป็นคนต่อไว้ นั่นสายเห็นบ่น่ะสายนั่นน่ะ
ใช่
เนี่ย นี่พามาเมืองกะซันอยู่บ่ได้นี่คือแค่เริ่มฤดูกาล ฤดู แล้ง เริ่มเข้าฤดูร้อนเต็มเต็มที่นี่นี่จังซี่นี่
อ๋อ
เปิดเบิ่งนั่นเปิดต้นนั้นมา นี่มองเปิด เปิดมั้ง
ว่าตัวไหน
นั่นไอ้กองนั่นน่ะ
อันนี้บอก
เออเปิด
เพื่อไปทางไหน
เปิดทางใดก็ได้ว่าแต่มันมันหมุน เปิดอ่ะ
อุ๊ย
เนี่ย ต้องเฮ็ดแบบนี้จังสิอยู่ได้
ฝนฝนยามแล้ง
เออ เออนี่ล่ะนี่นี่อยู่ได้แล้วนี่นะ
อืม มันหดแต่เทิงคุณบ่
พูดล่ะมันก็แล้วแต่สายเข้าไปพูดล่ะมันเทิงๆก็มี
อ๋อ
อือก็ซั่นอยู่บ่ได้นี่ล่ะคลายร้อน ถ้าบ่มีแอร์ก็อยู่จั่งซี้ครับ
อืม เอ้ามันมัน